เรื่องของวันยุบสภานั้นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับมีรายงานว่านายกร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาไว้ละรอแค่เติมวันที่เข้าไปเท่านั้นเองแต่ไม่ว่าจะยุบสภาวันไหนครับวันนี้มีเสียงยืนยันจากรัฐบาลว่าวันเลือกตั้งนั้นสุดท้ายก็เป็นนายกอยู่ดีที่จะเลือกว่าเป็นวันไหนนะครับ มีคำชี้แจงเพิ่มเติมจากรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายครับถึงกรณีที่นายกแจ้งยุบสภากับรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาล กลางวงประชุมครม.เมื่อวานนี้นะครับอาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ใช่การแจ้งอย่างเป็นทางการครับแต่อาจจะเป็นการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวยืนยันครับว่าการยุบสภาก่อนครบวาระแค่วันเดียวก็ทำได้ ไม่ได้มีเหตุที่จะต้องทำผิดกฎหมายครับ
การประกาศยุบสภาถ้าเลื่อนไปอีกหนึ่งสัปดาห์ไม่ใช่วันที่สิบห้าเป็นยี่สิบอย่างเงี้ยมันกระชั้นชิดเกินไป ใกล้กับวันครบวาระอย่างเงี้ยมันมันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีครับ มันจะ
อืม
คือต้องถามกลับไปว่าทำไมถึงมีแล้วมีกับใครปัญหา
อืม
ไม่มีอะไรเพราะในข้อกฎหมายมันทำได้
อ๋อ ถึงจะแม้แค่วันเดียวหรืออะไรก็ถือว่าถ้าเป็นการยุบก็คือยุบ
ได้ได้ได้
อืม
สมัยท่านนายกชวนสองฮะ ท่านก็ยุบโดยไม่มีความขัดแย้งอะไรที่ไหนใกล้จะเลือกตั้งแล้วแล้วก็ยุบแต่ตอนนั้นมันทอดระยะเวลากว่าจะหมด
ค่ะ
ครบเทอมมานานพอสมควรเหมือนกันนะแต่คราวนี้
อืม
ก็เป็นความ เป็น คือถ้าเลือกใช้วิธียุบสภาคำตอบคือเป็นความสะดวกแก่ทุกฝ่าย
อือฮึ
ผมใช้คำว่าทุกฝ่าย ไม่ไม่มีใครได้เดือดร้อนหรือเสียหายจากเรื่องนี้
อืม
อาจารย์วิษณุอธิบายว่าหลังยุบสภาแล้วยังประชุมครม.ได้นะครับแต่ว่าวาระในการพิจารณาจะน้อยลงเพราะบางเรื่องอาจจะทำไม่ได้เพราะต้องทำตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของรัฐธรรมนูญครับบางเรื่องต้องรอให้ครม.ชุดใหม่มาอนุมัติ แต่บางเรื่องก็ยังสามารถยกเลิกได้ ยอมรับนะครับว่าการอนุมัติบางเรื่องอาจจะเป็นข้อได้เปรียบทางการเมืองแต่ในทางปฏิบัติคือการบริหารราชการแผ่นดินก่อนยุบสภาครับตลอดทั้งวันนี้นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเก็บตัวเงียบอยู่บนตึกไทยคู่ฟ้า งดทุกภารกิจแล้วก็เลื่อนการตรวจราชการในต่างจังหวัดออกไปอีกครั้งในวันศุกร์นี้ขณะที่ก่อนลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพิ่งจะโพสต์ เฟซบุ๊ก หัวข้อให้เชื่อผมสักครั้งครับ
สาระสำคัญของการสื่อสารครั้งนี้คือการกล่าวย้ำที่จะก้าวไปสู่วิถีประชาธิปไตยค่ะโดยชี้แจงถึงวิถีชีวิตรับราชการทหารและหลังจากรับตำแหน่งรัฐมนตรีทำให้เข้าใจถึงโครงสร้างอำนาจของประเทศว่ามีการช่วงชิงและจัดสรรอำนาจจริงผ่านการต่อสู้ของสองฝ่ายสองความคิดเป็นเหตุให้เกิดนักธุรกิจการเมืองและการลงทุนทางการเมืองซึ่งเป็นที่มาของโครงสร้างอำนาจนิยม โดยอ้างอิงไปว่าเมื่อย้อนไปมองการเลือกตั้ง จะเห็นว่าอำนาจนิยมพ่ายแพ้ต่อเสรีนิยม ซึ่งมีเหตุผลให้ต้องสร้างกฎกติกาเอื้อต่อฝ่ายตัวเอง แต่เมื่อตั้งพรรคและขยับมาเป็นหัวหน้าพรรคก็เชื่อมั่นว่าประชาธิปไตยยังคงมีอิทธิพลกำหนดความเป็นไปของประเทศได้ ดังนั้นจึงอาสามาประสานคนกลุ่มนี้เข้ามามีส่วนร่วมในการนำพาประเทศพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ครับวันนี้นายชวนหลีกภัยเนี่ยย้ำนะครับให้สมาชิกพรรคระลึกถึงบุญคุณพรรคร่วมกันนำพรรคข้ามวิกฤต และหลังยุบสภาก็จะช่วยหาเสียงเลือกตั้งอย่างเต็มที่ครับเพื่อให้พรรคกลับมาโดดเด่นก่อนจะตัดสินใจยุติบทบาททางการเมืองนะครับขณะที่วันพรุ่งนี้ครับพรรคเพื่อไทยเรียกประชุมใหญ่สามัญประจำปีท่ามกลางการจับตาถึงการเปิดชื่อสามแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย จะเปิดครบสามชื่อไหมตอนนี้เก่งๆกันมีสองชื่อแล้วนะครับ กำหนดการเนี่ยมีการแจ้งว่าจะมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายเศรษฐาทวีสินที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมด้วยครับ